เราสำเร็จเราชนะภูมิใจจะแบบตัวแทบลอย แต่มันอยู่กับผมแค่สามชั่วโมง มันหายไปเลย
สำเร็จจนเกิดเป็นความทุกข์
สุขจนเจียนตาย การที่เราได้เดินทางไปสถานที่ต่างๆ ถ้าเดินทางด้วยใจ มันจะทำให้ความรู้มันตกผลึกเอามาใช้เป็นปัญญาได้ ที่เราทุกข์เพราะว่าไอ้เป้าหมายที่เราพยายามจะหา มันเป็นเป้าหมายทางรูปธรรมภายนอก แต่จริงๆอ่ะคุณค่าของมนุษย์เนี่ยเป้าหมายมันควรจะเป็นการพัฒนาเรื่องจิตวิญญาณภายใน
การออกเดินทางต่อไปนี้มันจะไม่ใช่เทรนด์แบบที่เรารู้จักถ่ายรูปกับสิ่งที่ไม่เคยไปที่ที่ไม่เคยไปแล้วก็มาอวดกันว่าสวยไหม
ค่ะ ค่ะ
มันมากกว่านั้นอาจารย์ต้องการการวาบของบางอย่าง
การเราเดินทางไปข้างนอกเนี่ยเราได้เชื่อมต่อกับบ้านของเราที่มันใหญ่กว่าที่มันอบอุ่นกว่า นั่นคือการเป็นมนุษยชาติ ซึ่งผมเรียกมันว่าไปท่องเที่ยวแบบวูจาเดย์การตลาดเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนจาก สี่ พี Product Price Place Promotion เนี่ยเป็นการตลาด หกจุดศูนย์ เป็น สี่ อี
เจาะใจ The Inspiration.